สิบสอง กันยายน สองห้าหกสอง ที่สถานีตำรวจนครบาลสุทธิสาร นางสาวเอ ยี่สิบแปด ปี เป็นแม่ค้าขายสินค้าออนไลน์พร้อมด้วยนายไพศิษฐ์ชาครานนท์ผู้เป็นทนายความพากันเดินทางเข้าพบตำรวจสน.สุทธิสารแจ้งความร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีกับคลินิกศัลยกรรมแห่งหนึ่งย่านห้วยขวาง ภายหลังที่เข้ารับบริการทำศัลยกรรมหน้าอกลดไซส์ย้ายหัวนมทำให้หัวนมเน่าและถูกตัดทิ้งทั้งสองข้างซึ่งแพทย์ผู้ให้การรักษาไม่รับผิดชอบและเยียวยาใดๆทำให้สภาพจิตใจย่ำแย่ลงทุกวันถึงขนาดคิดว่าจะฆ่าตัวตายเพราะเครียดกับปัญหาดังกล่าวนางสาวเอผู้เสียหายให้การว่าตนมีอาชีพขายของออนไลน์เป็นนายหน้าหาลูกค้าให้กับคลินิกศัลยกรรมต่างๆซึ่งการคัดเลือกคลินิกแต่ละแห่งตนก็จะทดลองทำมาก่อนและดูจากการรีวิวของผู้ใช้บริการรวมทั้งตรวจสอบประวัติของแพทย์ผู้รักษาทุกครั้งและเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาตนเคยไปทำศัลยกรรมหน้าอกมาแล้วที่คลินิกย่านเพชรบุรีหลังจากทำเสร็จก็ใช้ชีวิตตามปกติสามารถให้นมบุตรได้จนกระทั่งต้นเดือนสิงหาคม สองห้าหกสอง อยากที่จะลดขนาดหน้าอกและจะทำให้หน้าอกกระชับเนื่องจากมีแผนจะมีบุตรคนที่สองตัดสินใจเข้าหาข้อมูลของคลินิกศัลยกรรมหน้าอกต่างๆดูว่าหมอผู้รักษาเป็นใครหรือผู้ที่เคยใช้บริการมีความเห็นอย่างไรกระทั่งเจอคลินิกแห่งหนึ่งย่านห้วยขวางพบว่าแพทย์ที่รักษาเป็นศัลยแพทย์ชื่อดังด้านศัลยกรรมหน้าอกรวมทั้งมีการรีวิวลูกค้าที่เคยทำหน้าอกมาก่อนและหลังทำให้เกิดความมั่นใจมีการพูดคุยรายละเอียดนานนับเดือนเชื่อใจเลือกใช้บริการคลินิกแห่งนี้จากนั้น สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกสอง ที่ผ่านมาตนติดต่อคลินิกเพื่อทำศัลยกรรมหน้าอกครั้งที่สองตามที่ตั้งใจไว้ต้องการลดขนาดหน้าอกจากเดิมปริมาณ สามร้อยแปดสิบ ซีซี ลดลงให้เหลือ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซี ยกกระชับย้ายหัวนมซึ่งทางเจ้าหน้าที่ของคลินิกแจ้งว่าค่ารักษาทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทหากต้องการที่จะทำและยอมรีวิวให้จะลดลงให้เหลือราคา เจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นคุยกันตกลงกันแล้วแพทย์ก็นำตนเข้าห้องผ่าตัดและเริ่มศัลยกรรมหน้าอกโดยแพทย์ที่ทำมีท่าทีเร่งรีบแต่ตนก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรและผ่าตัดเสร็จสิ้นในเวลาบ่ายโมงสี่สิบนาทีซึ่งตนมองว่าเร็วกว่าปกติแต่ก็ไม่ได้ทักท้วงเสร็จจากนั้นตนก็กลับไปพักฟื้นที่บ้านนางสาวเอกล่าวจากนั้นวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกสอง ตนกลับไปที่คลินิกเดิมเพื่อที่จะไปตัดไหมบริเวณหน้าอกซึ่งจังหวะที่เปิดแผลผ่าตัดตนก็เห็นว่าบริเวณปานนมเป็นแผลและมีรอยดำผิดปกติก็จึงหันไปถามเจ้าหน้าที่ว่าเกิดรอยดำเช่นนี้ผิดปกติหรือไม่เจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่าปกติสักพักก็จะเริ่มลอกและเข้ารูปเข้ารอย ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมแผลบริเวณหน้าอกเริ่มแข็งตนกลับไปหาหมอที่คลินิกดังกล่าวหมอแกะแผลบริเวณหัวนมออกให้และหมอมีการมองหน้ากับผู้ช่วยหนึ่งครั้งก่อนจะนำน้ำเกลือและเบตาดีนใส่ผ้าก๊อซมาปิดบริเวณหัวนมอีกครั้งกำชับกับตนว่าขอให้ส่งรูปให้ดูทุกวันกระทั่ง สาม กันยายนตนกลับไปที่คลินิกอีกครั้ง ให้หมอแกะแผลบริเวณหน้าอกครั้งนี้หมอกลับบอกให้ไปนอนบนเตียงและนำผ้ามาปิดใบหน้าก่อนที่จะฉีดยาชาบริเวณหน้าอกจากนั้นตนก็รู้สึกเหมือนหมอกำลังแกะแผลและเย็บบริเวณหน้าอกตนมาเปิดหน้าอกดูก็พบว่าหน้าอกด้านขวาไม่มีหัวนมแล้วส่วนด้านซ้ายมีหัวนมโผล่มานิดหน่อยสภาพยับเยินหมดแล้วตอนนั้นตนรู้สึกช็อกพูดไม่ออกก่อนหน้าก็ไม่ได้พูดคุยกับหมอเรื่องการตัดหัวนมออกแต่อย่างใดจึงขอพูดคุยกับหมอเป็นการส่วนตัวเพราะตนรู้สึกแย่และได้รับความเสียหายปรากฏว่าคนที่มาคุยคือผู้ช่วยหมอซึ่งทางผู้ช่วยหมอมีการโทรศัพท์ติดต่อไปยังหุ้นส่วนของคลินิกเล่ารายละเอียดทั้งหมดให้ฟังโดยหุ้นส่วนของคลินิกก็พูดเพียงว่าตนเรียกร้องมากเกินไปถ้าอยากได้เยอะขนาดนั้นให้ไปแจ้งความเอาละกันซึ่งไม่มีการขอโทษหรือแสดงความรับผิดชอบใดๆต่อมาหลังจากที่ออกจากคลินิกแล้วตนก็เข้าทำการรักษาแผลที่โรงพยาบาลศิริราชซึ่งทางแพทย์ก็ระบุว่าหากต้องการแก้ไขตามที่ตนต้องการก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ สามแสน บาทแต่จะได้เพียงหัวนมเทียมซึ่งตนก็มองว่าตนใช้ชีวิตตามปกติไม่ได้อีกต่อไปแล้วไม่สามารถให้นมบุตรได้ทำให้ตนต้องยกเลิกแผนที่จะมีบุตรไปโดยสิ้นเชิงทั้งนี้ตนขอค่าเยียวยาประมาณ ห้าแสน บาทโดยหุ้นส่วนของคลินิกก็พูดเพียงว่าเรียกร้องมากเกินไปถ้าอยากได้เยอะขนาดนั้นก็ไปแจ้งความเอาซึ่งทางเจ้าของคลินิกประสานมาสอบถามอาการว่าเป็นอย่างไรบ้างและยินดีจะชดใช้ค่าพยาบาลทั้งหมดแต่ก็หายเงียบไปตนอยากให้มีการแสดงความรับผิดชอบและจริงใจมากกว่านี้บางสิ่งบางอย่างที่ผิดไปแล้วยังไงก็เอากลับคืนมาไม่ได้ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ตนก็อยากให้ร่างกายกลับเป็นปกติเหมือนเดิมยังไงสภาพร่างกายที่สมบูรณ์ยังไงก็หาเงินได้รวมทั้งตอนนี้รู้สึกแย่ยิ่งไปกว่านั้นอาการจากโรคซึมเศร้าที่ตนเป็นมานานกว่าสิบปีรักษาตัวอยู่ที่สถาบันประสาทวิทยาจนอาการดีขึ้นหลังเกิดเรื่องทำให้ต้องเข้ารับการรักษาโรคซึมเศร้าอีกครั้งที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาทางด้านนายไพศิษฐ์ก็กล่าวเบื้องต้นจะมีการแจ้งความดำเนินคดีข้อหากระทำการโดยประมาทกับแพทย์ผู้ทำการรักษาและคลินิกซึ่งในส่วนนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการกระทำที่เกิดความเสียหายกับบุคคลจนไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเยี่ยงชนทั่วไปและในส่วนของการเรียกร้องทางแพ่งค่าเสียหายตนก็มองว่าเป็นจำนวนที่ไม่สามารถตั้งตัวได้แต่มันน่าจะสมเหตุสมผลกับเหตุที่ต้องสูญเสียอวัยวะไปในส่วนของคดีอาญาฐานกระทำการโดยประมาทส่วนนี้ตนขอให้เป็นไปตามขบวนการของกฎหมายทางด้านตำรวจพันตำรวจโทสืบพงศ์กรุณารองผู้กำกับการสอบสวนสน.สุทธิสารก็บอกว่าส่วนของทางตำรวจหลังจากนี้ก็จะรวบรวมพยานหลักฐานและเชิญผู้ถูกกล่าวหามาทำการสอบสวนให้ได้ข้อเท็จจริงซึ่งหากพบว่าผู้ถูกกล่าวหามีการทำผิดจริงก็จะแจ้งข้อกล่าวหาเพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
กันเขาก็ยังแบบว่าถามว่าเป็นยังไงบ้างแต่เขาแบบ ไม่มีคำขอโทษอะไรเลยอะเขาบอกเขาบอกว่าหนูอะเรียกร้องเยอะเกินไปอยากให้มุ่งประเด็นไปที่การรักษาก่อน ถ้าอยากได้เยอะขนาดเนี้ยหนูต้องไปแจ้งความเอานะเขาบอกอย่างเงี้ยค่ะ
เขามีการยื่นเขามีการยื่นข้อเสนอไหมครับว่าเขาจะชดใช้ค่าเสียหายตรงนี้ให้เท่าไรอะไรยังไง
ไม่มีเลยค่ะมีแต่หนูมีแต่ทางหนูเรียกร้องไปแต่เขาบอกว่า ถ้าอยากได้เยอะก็ไปเรียกร้องเอาไปฟ้องเอา
เออ หลังจากที่ว่ามีการพูดตรงนั้นแล้วอะ เราได้มีการพูดคุยกับคุณหมอบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ เขาไม่ติดต่อมาเลย มีแต่มีแต่เจ้าของคลินิกที่เป็นฝ่ายประสานมาอย่างเดียวเลยคุณทางทางหมอไม่มีการติดต่อมาใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ
ไอ้รถที่เทเนี่ยมันเทดินแล้วไอ้พวกเศษดินมันอยู่ในกระบะ พอวิ่งมาก็ตามถนนเนี่ย เต็มไปหมดเลยเพราะมันหล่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 น
หล่น มันต้องล้างใช่ไหมต้องล้าง
ใช่ไหมเออมาให้ไอ้คนขับมาดูดิ ใช่ไหมไม่รู้ไปถึงนู่นน่ะ
ให้ล้างอะล้างกระบะ
ใช่ไหม เออน่ะ
ล้างกระบะล้างกระบะให้ล้าง
เออไม่ต้องล้างหรอกเอาเก็บก้อนๆเนี่ยที่มันเทแล้วมันติดอยู่ข้างๆกระบะแล้วมันวิ่งมาหนู
อ่าโอเคโอเค ครับครับ
มาหล่นตุบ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 เป็นก้อนก้อนก้อนไปดูดิ
โอ